เอาให้ยก
ยกเขานะ
เป็นจังไดบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาดนโอ้ รอขึ้นอยู่เด้เนาะ เป็นไงเรื่องธุรกอกธุรกิจเฮาน่ะยังเฮ็ดอันอยู่กับโรงแรมอยู่คือเก่าอ่ะ
เออก็เป็นเจ้าของโรงแรมคือเก่าหั่นแหละ โควิดมันก็เริ่มจางไปเลยเด้ จางไปพร้อมกับเงินในกระเป๋ากูอีกแหละฮ่ามันนี่
ใครตัวเงินในกระเป๋ามึงยังจางอยู่ซื่อกูนี่จางฮอดเลือดพู้นน่ะ
ยามันเสียวบ่ตายหาไม่ก็ได้ จังไดมึงเนี่ยยังเป็นประธานบริษัทคือเก่าบ่
เออกูก็ยังเป็นประธานคือเก่าแหละโควิดมานี่กูบ่ได้สะทกสะท้านอหย่างเด้กูฮอดได้เลื่อนตำแหน่งพุ่นน่ะ
โอ้มึงคือเก่งไงเสี่ยว ขนาดโควิดมายังเฮ็ดจังมึงบ่ได้เนาะ มึงเลื่อนตำแหน่งจากประธานเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เออก็เป็นประธานคือเก่านี่แหละแต่หากว่ามันประธานบริษัทได้ล่ะ ประธานประปาบ้านเฮานี่นะ
ห่ามเงย
มึงใส่คุยจังได๋ซั่นน่ะเสี่ยวโควิดมาก็ต้องได้ปรับสภาพไปตามมันนั่นแหละ
ดีแล้วเสี่ยวมึงหูปรับหูเปลี่ยน เอาตัวรอดเป็นยอดดี
เออกูรอดมาได้ก็ดีแล้วเสี่ยว แต่ว่ามึงนี่ขี้ร้ายหลายเด้อดองกูนะกูให้ลูกน้องเอา Lamborghini ไปรับมึงนะมึงก็ยังบ่มา
เริ่มบอกเริ่มโบหามันหยังกูเห็นแต่จัมโบ้ได้มาหับกูนะ กูใช้สูตรบกรอให้กูขี่จัมโบ้ กูบ่ไปหามันจะกู
เอ้าแม่นว่ะกูบอกมันเอา Lamborghini ไปเด้มันเอาเครื่องจัมโบ้ไปว่ะ กูย่าน กูย่านลูกน้องกูบอกมันโดนมันไป มันหูผู้ดีบักนี่น่ะมื้อหน้ากูใส่โป้ไป
บุกโป้เนี่ยมันหูดีอะ
เออโป้มันหูดี แต่ ตามันบอดพร้อม
หามเงยหนักกว่าเขาอีก เอ้าบ่แม่นบักเจ้าของสนามบินมันนะ
คืออยู่เด้ล่ะ
ห้องมันมาเบิ่งบ่
เออลองห้องลองห้องดู
เฮ้ย เฮ้ยมานี่ดู
โอ้บ่เหลือละแม่นละบักขี้โม่ใหญ่อีหลี
แม่นละกูว่าบักนี่แหละ
อ้าว
กูจื้อละ
ว่าเป็นผู้ใด
เออกูจื้อละ
อ่านั่งก่อนแม่นั่งก่อนแม่นั่งก่อนแม่
โอ้ยเป็นจังไดมาจังได
เออก็ไปจังซี่ไปจังสั้นไปทั้งปุ้นไปทั้งพี่แล้วก็เลยได้มาอยู่นี่แหละ
โอ้บ่เห็นหน้าโดนคืออีล่ำคืออีรวยเนาะคือทางเลาะเนาะเจ้านี่เนาะยังได้เป็นประธานบริษัทคือเก่าอยู่บ่
เออก็เป็นประธานคือเก่าแหละก็อัพตำแหน่งขึ้นหน่อยนึงก็เป็นมาเป็นประธานประปาบ้านนี่เด้โควิดเฮ็ดเส้น
ยังบ่ถิ่มคำว่าประธานคือเก่าเนาะ คำว่าประธานนี่ติดโตตลอดเนาะตัวนี้เนาะ อ่าแล้วตัวนี้เป็นจังไดเจ้าของโรงแรมน่ะ
เออก็บริหารไปเรื่อยๆนั่นแหละ บริหารไปบริหารมาบริหารมาบริหารไปจากแปดสั้นก็เหลือสามสั้นแล้วเด้เดี๋ยวนี้นะ มึงว่ากูบริหารเก่งบ่
โอ้เก่งเก่งเก่ง ໂຕບໍລິຫານເກັ່ງຫຼາຍໃຫ້ມັນເຫຼືອຊັ້ນດຽວໄວ້ເດີ້ສຸດຍອດສຸດຍອດໂຕນີ້ພິລຶກ
ແລ້ວໂຕເດ້ເປັນຈັ່ງໃດທຸລະກິດເດີ່ນບິນໂຕເດ້ເປັນຈັ່ງໃດຄືວ່າມາຢູ່ນີ້ຊັ້ນນະຄືບໍ່ໄປເບິ່ງເດີ່ນບອກເດີ່ນບິນພຸ້ນ
ແຕ່ຄາໂຄວິດມາເຮົາຂາຍທີ່ມາໄດ້ເດີ່ນບິນກໍໄດ້ເຮົາມາເປີດຮ້ານອາຫານນີ້ຮ້ານອາຫານເຮົານີ້ນີ້
ມາເຈີມຶງຍັງມາໂມ້ໃສ່ກູອີກຢູ່ນີ້
ເອົ້າເຮົາບໍ່ໄດ້ໂມ້ກະຮ້ານເຮົາອີຫຼີໂຕບໍ່ເຊື່ອເຮົາລ້ຽງກໍໄດ້ມື້ນີ້ນ່ະ
ມຶງຟັງໄວ້ເດີ້ມຶງຟັງໄວ້ເດີ້ບັກຫ່ານີ້ຂີ້ໂມ້
ກູກໍວ່າ
ເມື່ອຍໂອ້ຍ
ເອີນະໂຕເຊື່ອເຮົານີ້ນະພວກໂຕຕ້ອງເຊື່ອເຮົາເຕັມທີ່ມື້ນີ້ນະເຮົາລ້ຽງໃຫ້ກິນເຕັມທີ່
ເອີມຶງເວົ້າເລີຍເດີ້ກູຊິກິນມຶງຮ້ານເຈ້ງມຶງມື້ນີ້ນະ
ເອີມຶງສັ່ງກິນໂລດນະຮ້ານບັກໃຫຍ່ໂຕກູຢ້ານແຕ່ມຶງກິນໄຫວບໍ່ມຶງສັ່ງກິນໂລດຊ້ຳຊິກິນສັ່ງເລີຍ
ໂອເຄສັ່ງສັ່ງມາສັ່ງມາຈັດມາຈັດເຕັມມື້ນີ້ນະ
ສັ່ງໄໝສັ່ງໄໝ
ເອີສັ່ງໂລດນະສັ່ງມາໂລດນະ
ຈັດໄປ
ຄັກເນາະສູນີ້ເນາະ ສູບໍ່ເຫັນວ່າລູກຄ້າເຂົ້າຮ້ານນີ້ນະມານັ່ງແດກເບຍຢູ່ ທັງພະນັກງານເກົ່າທັງພະນັກງານໃໝ່ນີ້ນະເຮັດຈັ່ງໃດຊິຈ້າງໄດ້ນີ້ນະຮະ ຊິບໍ່ໄດ້ໄລ່ອອກຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມຕົ້ນເລີຍຫວະ ສູຊິເຮັດບໍ່ວຽກນີ້ນະ ຢາກໄດ້ບໍ່ເງິນນີ້ ເອົາຈັ່ງໃດຊິນັ່ງກິນຕໍ່ຫຼືຊິໄປເຮັດວຽກ ຄັນສູບໍ່ເຮັດນີ້ນະກູຊິໄປຫາຮັບເອົາພະນັກງານໃໝ່ນີ້ເຂົາຖ້າເຕັມຢູ່ເທິງນີ້
ກູໄປເຊັດສະກີກ່ອນເດີ້
ກູຊິໄປເສີບອາຫານກ່ອນ
ກູໄປເອົານ້ຳກ້ອນກ່ອນເຂົາເຈົ້າຮ້ອງກູແລ້ວ
ບັກນີ້ກໍແຍກງ່າຍບັกนี่ก็แยกง่ายตำบักหุ่งคลายเครื่องแล้วกูไปเอาตำบักหุ่งมาเสิร์ฟก่อนกูไปเสิร์ฟก่อน
ไปว่ากูไปเฮ็ดเวียก
เอ้ยมีแต่บักคักๆเนาะผู้ใดก็ได้ พวกขี้โม้ใหญ่ เกิดเป็นมึงมีแต่ขี้โม้ใส่กันบ่มีหยังบ่มีแบ้อีหยังพวกนี้ ภาคแรกก็โม้ใส่กัน ภาคสองก็ยังมาโม้ใส่กันอีกพวกนี้ แยกง่ายเซาจบแล้วภาคนี้จบแล้วพอพอ
เครื่องดื่มสมุนไพรกาเสือมังกร มีจำหน่ายแล้วที่มินิบิ๊กซีทุกสาขา และห้างขายยาทั่วประเทศ จัดจำหน่ายโดย บริษัทน้ำมนต์การค้า โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง ย้ำ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง.